มีเกียรติที่เคารพทุกคน เรียนเพื่อนครูที่เกษียณ นะในปี งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียน ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมนายสถาพรดีหอม ครูกลุ่มสาระการงานอาชีพ โรงเรียนท่ายางวิทยา ให้เป็นตัวแทนเพื่อนครูนะมากล่าวความรู้สึก กล่าวความในใจในฐานะเป็นคนแก่ คนเก่าเล่าความหลัง นะวันนี้จะขออนุญาตหามาเล่าแชร์ประสบการณ์นิดหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราผ่านมาใน หกสิบ ปี อายุหรือ หกสิบเอ็ด ปีบางท่านนะฮะ แล้วก็ เกือบ สี่สิบ ปีในการ เป็นข้าราชการนะครับ สิ่งที่เราผ่านมาอันที่หนึ่งก็คือ รุ่นพวกเรานี้ก็คือบรรจุก็น่าจะประมาณปี สองเก้าสามศูนย์ เป็นต้นมานะครับ อายุ ก็ สองพันห้าร้อยเจ็ด สองพันห้าร้อยแปด นะครับอายุช่วงนี้นะครับมีคน หกสิบ ปี หกสิบเอ็ด ปี ผมก็ ศูนย์เจ็ด นะครับ หกสิบเอ็ด ปี นะครับ ในสมัยก่อนการบรรจุนี่ถ้าย้อนหลังไปแล้ว หลายท่านในที่นี้อาจจะ ไม่ไม่เห็นภาพอย่างเราเนี่ยเคยผ่านมาแล้วนะครับ ผมจบปวสนะฮะครูสมัยก่อนปวสเป็นครูได้นะฮะแต่รุ่นก่อนหน้านั้น ก็ก็ จบปกสสูงปกสเตี้ยอะไรก็เป็นได้นะฮะรุ่นคุณครูเราผ่านมาหรือแม้กระทั่งรุ่นพ่อผมเองนะฮะเขาอาจจบป สี่ ก็เป็นครูได้นะฮะแต่รุ่นผมเนี่ย จบปวสนะครับปวสเป็นครูสอง บรรจุเป็นครูสอง สองพันสี่ร้อยบาท นะฮะก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยก็มีการเปลี่ยนแปลงว่าอาจารย์หนึ่งอาจารย์สองอาจารย์สามครูผู้ช่วยครูคศหนึ่งคศสองคศสามเชี่ยวชาญ นี่สิ่งเหล่านี้เราผ่านมาแล้วนะครับสมัยนั้นเงินเดือน สองพันสี่ร้อย บาทผมส่งกลับบ้าน สองพัน นะครับใช้ สี่ร้อย บาท ไม่ทราบว่า อยู่ได้ยังไงวันนี้ยัง คิดอยู่ว่าเป็นเป็นโจทย์ตัวหนึ่งที่ผมเคยผ่านมาแต่ผมมองอดีตแล้วผมจำไม่ได้ว่ามันผ่านพ้นมาได้ยังไงใช้ชีวิต สี่ร้อย บาทหนึ่งเดือนนะครับถ้าพูดเรื่องเก่าๆอย่างนี้นะครับพูดกับท่านผอ.อภิชาติขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับ เคยบรรจุใกล้เคียงกันผมนครพนมแก ท่านบรรจุที่มุกดาหารพูดกันเป็นชั่วโมงหัวเราะไปคุยไปเป็นเป็นความสุขธรรมชาติที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ปรุงแต่ง นะครับไม่เหมือนทุกวันนี้ต้องเข้าห้างต้องไปกินกาแฟแก้วละร้อยสองร้อยแก้วละหกสิบเจ็ดสิบบาทนะครับสมัยก่อนไม่มีครับกาแฟไม่มีห้องครูใหญ่ยังไม่มีกาแฟครับห้องครูใหญ่นี่จะมีพัดลมตัวเดียว ครูใหญ่ไม่อยู่พวกผมทำงานร้อนๆก็แอบไปเปิดพัดลมอยู่นะไม่เหมือนทุกวันนี้นักเรียนลูกๆนักเรียนได้อยู่ในห้องแอร์แล้วนะครับ อันนี้ก็ รุ่นพวกผมผ่านมาแล้วนะผ่านมาแล้วนะฮะมีความสุขนะฮะไต่เต้าขึ้นมาจนถึงวันนี้นะครับ ก็ อันที่สองที่ผ่านมาคือโรงเรียน ผ่านโรงเรียนระดับหมู่บ้านถ้าใครบรรจุไกลๆหน่อยถ้าเป็นสพสพปทุกวันเนี่ยนะฮะเป็นประถมก็จะบรรจุที่หมู่บ้านผมนี่เป็นมัธยมก็บรรจุที่ตำบล บางท่านก็ อำเภอหรือตัวในเมือง ก็ก็โชคใครโชคมันแล้วแต่ดวงแต่การที่บรรจุ ไม่ได้เสียดายนะครับว่าเจ้าของไปอยู่บ้านนอกบ้านนามันเป็นความภาคภูมิใจที่เราได้ไปผ่านมานะโรงเรียนที่ผมบรรจุนี่ก็จะเป็นถนน ลูกรังนะเวลารถประจำหมู่บ้านรถตลาดวิ่งไป ผ่านไปก็จะมีฝุ่นตลบไป นะรั้วโรงเรียนนี่ก็จะเป็นเสาไม้ลวดน้ำลวดหนามเส้นสองเส้นนะครับยังไม่มีอะไร ประตูฟุตบอลนี่เป็น ไม้ไผ่ นะเป็นเสาไม้ไผ่วางอยู่นะบางครั้งใช้ไปนานแล้วก็จะหักลงข้างหนึ่งสนามฟุตบอลมองไปก็จะมีหญ้าบ้างมีไม้เป็นพุ่มๆขึ้น นะฮะไม่เรียบสวยงามเหมือนหญ้าเขียวงามอย่างนี้นะครับเป็นโรงเรียนใหม่ๆที่เขาคงเอารถเอารถไถนาเนี่ยฮะเกตไปก่อน นะถ้าเตะฟุตบอลแล้วก็มองดูทางด้านประตู ทิศเหนือกับทิศใต้ มองไปจะเห็นเพื่อนอยู่มุมสนามปีกซ้ายด้านโน้น ประมาณเอวครับเอวขึ้นมาข้างบนไม่เห็นเท้าครับเพราะว่าสนามเนี่ยมันโค้งทุกวันนี้มีพักเบรกพวกเราใช่ไหมครับ เข้าห้างเข้าไม่ใช่เข้าร้านเข้าซุ้มน้ำอะไรกินกันคนละ ยี่สิบสามสิบบาทสมัยก่อนลูกๆนักเรียนสมัยรุ่นครูเนี่ยไม่มีนะครับไม่ได้กิน นะแล้วก็อยู่ได้ มีความสุขด้วย <laughs> มีความสุขด้วยสนามฟุตบอลเนี่ยก็หน้าแล้งมาหน่อยก็จะเผาหญ้า นะคือตัดไม่ได้ก็เผาก็มีเศษถ่านเศษอะไรดำๆนะท่านคงรู้จักฟุตบอลนะครับฟุตบอลนี่ก็จะเป็นลูกกลมๆแล้วก็จะมีลายตามหมากรุกนะห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมบ้างมีขาวมีดำมีขาวมีดำ เอาฟุตบอลลงไปสนามไปถึงห้านาทีครับฟุตบอลดำหมดเลยนะครับท่านก็คิดภาพเอาว่าสนามฟุตบอลสมัยก่อนเป็นยังไงเราผ่านมาแล้ว อันนี้คือโรงเรียน นะครับ ต่อไปเราผ่านผู้บริหาร รุ่นผมเนี่ยผ่านผู้บริหาร คือผ่านครูใหญ่ ผ่านอาจารย์ใหญ่นะ ก่อนที่จะมีผู้อำนวยการทุกวันนี้ผ่านผู้ช่วย ผ่านรองผู้อำนวยการมานะครับมีสตอรี่เรื่องราวของมันมากมายนะครูใหญ่สมัยก่อนต้องมีรถปิกอัพหนึ่งคัน ตอนเดียว นะเป็นนิสสันช้างเหยียบเหมือนผอ.ปริญญาขออนุญาตที่เอ่ยนามไม่ได้อยู่ในที่นะครับเคยพูดบ่อยๆของผมนี่เป็นผอ.ผมนี่เป็น พัฒแซดนะฮะอีสุพัฒแซดนะเวลาไปราชการไปวันครูไปกีฬาครูเจ็ดแปดคนก็นั่งด้านหลังนะฮะด้านหลังรถปิกอัพของพ่อผู้อำนวยการไปก็ผ้าขอมหัวฝุ่นตลบครับไปลงรถแล้วก็ ยังไม่เข้างานลงห่างๆหน่อยก็ลงไปสั่นเสื้อผ้าเอาฝุ่นออกเรียบร้อยก็เดินเข้างานนั่นคือบรรยากาศครูในสมัยนั้นนะครับไม่ได้ขี่รถ โก้รถหรูเหมือนสมัยทุกวันนี้นะฮะน้องๆคุณครูรุ่นใหม่นี่มีรถขี่ตั้งแต่เป็นนักศึกษา ไม่ใช่ครับเราก็ อยู่กันมาอย่างนั้นอย่างมีความสุข <laughs> อันนี้คือประสบการณ์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับ โรงเรียนนะครับเกี่ยวกับ ท่านผู้บริหาร อีกอันหนึ่งที่เราผ่านมาคือชุมชน ชุมชนผู้ปกครองนะครับสมัยก่อนถ้าเป็นโรงเรียนบ้านๆหน่อยก็จะมี การร่วมแรงร่วมใจด้วยกำลังกายนะครับมาทำพัฒนานู่นนี่นั่นเพื่อโรงเรียนทุกวันนี้ก็บริบทอย่างนั้นก็จะเปลี่ยนไปเนาะก็จะเป็นเงินเป็นการระดมทุน นะครับการระดมทุนที่ผม ทราบใหม่ๆครั้งแรกแล้วก็ งงอยู่ในจิตใจคือการทอดผ้าป่าการศึกษา ผมเคยเห็นแต่ก็ทอดที่ วัด นะในยุคนั้นมีเริ่มมีการทอดผ้าป่าการศึกษา ทอดแล้วก็พระไม่เอาถวายพระเล็กน้อยแล้วก็ให้โรงเรียน นะครับ ผมก็ผ่านมาแล้วในจุดนั้นดีนะครับครูเรานี่หัวไวดีแต่กฐินนี่ ไม่มีการทอดกฐินโรงเรียนเพราะว่ากฐินมีช่วงเดียวหนึ่งเดือนเนาะมันสั้นหน่อยก็ให้วัดไปซะนะถ้ามันยาวผ้าป่านี่คิดว่าหลายโรงเรียนคงทอดกฐินการศึกษาครับ <laughs> อันนี้ก็ผ่านมา ผ่านมาผู้ปกครองชุมชน ต่อมาก็ผ่านรางวัล ผ่านรางวัลรางวัลแรกๆที่จำได้ก็คือรางวัล ครุสภาดีเด่นทุกคนต้องได้นะฮะน่าจะได้เขาก็คัดสรรให้แต่ละอำเภอแต่ละโรงเรียนแต่ละกลุ่มสาระได้นะครับ รางวัลที่ได้มาก็มากมายนะหนึ่งแสนครูดีนะอันนี้ต้องได้นะครับได้หนึ่งแสนคนแต่ละครั้งนะฮะใครไม่ได้ก็แสดงว่า <laughs> ไม่น่าจะมีคุณภาพนะ ครู Teacher Award นะฮะ ครูต้นแบบอะไรเยอะแยะที่เราได้นะฮะครูดีไม่มีอบายมุขอย่างนี้นะครับก็ได้แต่ผมไม่ได้ครับ ข้อนี้ธรรมดาผมเป็นคนที่ไม่มีอบายมุขนะฮะส่งครูดีไม่มีอบายมุขหรือไม่ได้ เพราะว่าส่งหลายคนเขาว่าลอกกันนะครับ มันก็มีตัวชี้วัดอันเดียวกันก็ทำ ไปเหมือนกันอย่างนั้นแหละหรือผมเปลี่ยนชื่อเพื่อนไม่หมดก็ไม่ทราบก็เลยไม่ได้ก็กังขาใจอยู่ก็เลยไม่อยากได้ก็ฝากด้วยนะครับถ้ามีจุดทุกวันนี้เปลี่ยนนิดนึง นะเปลี่ยนนิดนึงว่าครูดีมีอบายมุขเล็กน้อยก็ว่าไปเพราะว่าเพื่อนผมที่ได้เนี่ยก็ดีใจด้วยมันก็เป็น เจ้ามือป๊อกเด้งนะครับหรือมีเพื่อนที่ได้เนี่ยก็นั่งกินเหล้ากลับบ้านไม่ได้ ก็คือเมาจนส่งที่บ้านนะฮะพวกนี้ได้ครูดีอบายมุข <laughs> ต่อมา สิ่งที่เราผ่านต่อมาก็คือ ผ่าน การประเมินนะผ่านนักวิชาการนักการศึกษา ที่แล้วแต่ท่านจะรังสรรค์อะไรขึ้นมา มอบที่ครูเรา ไม่ว่าจะเป็นการประเมินสมสประเมินภายนอกภายใน นะประเมินโรงเรียนต่างๆนะโรงเรียนในฝันโรงเรียนมาตรฐานสากล นะประเมินเลื่อนขั้นประเมินเลื่อนวิทยาฐานะประเมินวอ พี เอที่กำลังติดพันกันอยู่ช่วงนี้โรงเรียนติดพันอยู่เนี่ยกำลังทำอยู่บางเรียนเสร็จแล้วบางเรียนก็ยังไม่เสร็จ สิ่งเหล่านี้เราก็ผ่านมาแล้วถามว่าดีไหมก็มีส่วนดีอยู่บ้างแต่ไม่ดีที่สุดนะโรงเรียนก็เหมือนกันที่เราผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนคุณธรรมโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝันโรงเรียนสิ่งแวดล้อมโรงเรียนสีเขียวโรงเรียนต่างๆเหล่านี้เราก็ผ่านมาในยุคของเรา นะครับ มาถึงจุดนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่าน นะ ที่มาส่งเรา ที่มาส่งเรานะวันนี้เราเดินทางมาถึงหมุดหมายปลายฝันแล้ว เราจะเป็นเรือจ้างวางพาย ที่ปลายฝั่ง นะในเวลาอันไม่กี่อาทิตย์อันใกล้นี้ นะขอบคุณเพื่อนร่วมทางลูกๆนักเรียนทุกคนนะคณะคุณครูเพื่อนร่วมทางมาตั้งแต่หลายๆโรงเรียนบางคนสามโรงเรียนสี่โรงเรียนบางคนหนึ่งโรงเรียน ก็มีน้อยนะฮะที่อยู่โรงเรียนเดียวเกษียณเนี่ยฮะก็เปลี่ยนมาหลายโรงเรียน นะที่มาส่งทางของเราวันนี้นะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่ศึกษาท่านรอง นะและเจ้าหน้าที่เขตทุกท่าน ขอบคุณคุณครูโทษทีครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะทุกโรงเรียนที่มาส่งเรานะ ขอบคุณ ท่านอดีตผอ.ผู้อำนวยการนะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มารับเราวันนี้มารับเราไม่มาส่งนะครับเพราะว่าท่านเกษียณอายุราชการแล้วนะฮะ ขอบคุณเพื่อนครู นะรุ่นหลังรุ่นน้องๆนะวันนี้หลายโรงเรียนรู้จักกันแต่ผมเป็นคนไม่ใช่คนพื้นที่นะฮะผมเป็นคนมาจากจังหวัดอุดรธานีเพื่อนน้อยหน่อยแต่ก็มีคนที่รู้จักมักคุ้นก็พอสมควรนะครับขอบใจลูกนักเรียนทุกคนที่มีกิจกรรมดีๆมาส่งคุณครูนะครับ ใน โอกาสสุดท้ายนี้นะ ก็ขออำนวยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ใน สากลพิภพ พระสยามเทวาธิราช องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกรัชกาล โดยเฉพาะรัชกาลที่สี่ท่านมี พระมหากรุณาธิคุณต่อชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะเพชรบุรีเรามากที่สุด นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนา ตามศาสนาที่ท่านนับถือ นะขออำนวยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในจังหวัดเพชรบุรี ที่ปกปักรักษาเรานะฮะคุ้มครอง คณะผู้บริหารคณะเพื่อนครูที่อยู่ในมณฑลพิธีแห่งนี้ที่มาร่วมส่ง พวกเรา สู่ วัยเกษียณใน ช่วงอายุ หกสิบ หกสิบเอ็ด นี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขและก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องขอบคุณโรงเรียนคงคาราม นะเจ้าภาพใหญ่วันนี้ที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือกับทางเขตพื้นที่จัดงานวันนี้ให้พวกเรานะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็ท้ายที่สุด นะ ยังไม่สุดท้ายเนาะ <laughs> วันนี้ ท่านมารับหมายต่อเรา ส่งเรา ถึงไปฝัน ในขณะเดียวกัน เราก็จะเดินทางในเส้นทางใหม่ เส้นทางหมายเลขที่หกสิบเอ็ด ภายในวันที่สามสิบกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ คงเหลือไว้แต่ความทรงจำดีๆ นะประสบการณ์ดีๆไว้แชร์กับคุณครู รุ่นน้อง นะยามที่ท่านต้องการ หรือยามใดที่ประเทศชาติต้องการเราก็เรียกใช้ได้ตลอดเวลา นะครับแล้วก็ ขอให้ เพื่อนครูรุ่นน้องๆมีกำลังกายกำลังใจ ในการดูแลพัฒนาการศึกษาจังหวัดเพชรบุรีของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะมีกำลังใจมีแรงกายพัฒนาการศึกษาของชาติ ลูกหลานไทยเยาวชนไทยของเราให้เก่งกล้าสามารถแข่งขันกับนานาชาติได้ ขอให้ พัฒนาการศึกษาไทยให้เจริญก้าวหน้าวัฒนาสถาพรสืบไปครับผม เดี๋ยวขอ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 อนุญาตนิดนึงครับเพราะว่าผมชอบมีแถมนะฮะ ปีหน้าขออนุญาตโจทย์ให้ทางปุมานุสรณ์นะครับการทอล์กโชว์ตรงตรงนี้นะครับผมผมผมรู้สึกว่าถ้าพูดคนเดียวแล้วมันก็เหมือนกับคนเดียวพูดมันไม่ไม่ได้อรรถรสถ้าปีหน้าถ้าท่านทำแบบทอล์กโชว์กลายเป็นเสวนาเอามาจังหวัดโอ้ไม่ใช่อำเภอละคนละคนมานั่งคุยกันพูดแลกเปลี่ยนความคิดในกันกลางผมว่าอรรถรสจะได้มากกว่านี้ขอบคุณครับ